สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ ช่างเอกนิวัฒน์ ช่องเขยอำนาจครับ วันนี้เราก็ได้เก็บงาน ทาสี แล้วเก็บงานใส่ลงหน้าต่างนะครับ สไตล์โมเดิร์นครับ ตรงหน้าต่างทาสีเดี๋ยวเจ็บนิดหน่อยครับมันก็เดินไฟ ครับ เป็นงานไฟ สไตล์โมเดิร์น ครับ นี่เป็นโรงจอดรถ สันลอยทำ ยกสูงหน่อยประมาณ เมตร 80 เซนครับมีใต้ถุนนิดหน่อย ก็มี ไล่เก็บสี ร้านขายของชำนะครับ เบียร์เหล้าสั่งได้เลยนะครับ
เอา
ครับป๋าแสง
ครับผม
ของบ้าน
เนี่ยก็จะ80-90% แล้วจะถึง 100% แล้ว
ครับผม
เกือบแล้ว แต่สำเร็จลุล่วงเลยดี
ครับผม ขายของอะไรป๋าขายของทำ
ขายของชำก็มีเหล้ามีเบียร์บุหรี่สารพัดทุกอย่าง มีหนูคอยบริการด้วย น่า มีเสียงเพลงให้ฟัง
ครับผม ฟังหน่อยได้ไหมฟังหน่อย ฟังหน่อยได้ไหมเพลง ไฟ ไอ้อัจฉริยะฟังเพลงหน่อย
อยากฟังเพลง
เดินเปิดเพลงให้หน่อย เปิดเพลงหน่อย มีทุกอย่างในบ้านป๋าแสงไฮเทค บอกไฮเทคเลย
กลางคืนมันจะเปิดได้กลางวันเปิดตรงไหนนะ
นั่นแหละเปิดได้หมด
เปิดไม่ถูกนี่เลย
ครับ นี่ระบบไฟตู้ control ช่างเอกนิวัฒน์ เดินหมดนะครับ
ผมทำไมไฟนั้นไม่ได้แล้วมันอยู่ตรงไหนไม่รู้ เปิดได้แต่ยูทูบ
นี่ครับแล้วก็ ห้องนี้ก็ ชั้นสอง อันนี้ก็ฝีมือผมทำหมดนะครับ ต่อเป็นห้อง อันนี้ก็ต่อ ออกมาหน่อย ต่อ ครับ ก็ 90% แล้วครับ งาน สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ เอกนิวัฒน์ หรือ เขยอำนาจคนเดียวกันนะครับ นี่หลังคาครับ หลังคาครอบไม่มีรั่วครับ คาเมทัลชีท PU โฟม ไม่ร้อนครับ นี่ครับ ติดต่อได้ครับ ดูครับ
ทำไฟกระพริบไม่ได้ มันผมเปิดปิดหมด เปิดไฟตรง
สวัสดีเลเซอร์
ฮะ
สวัสดีเลเซอร์ราตรี
มันกดไปตรงไหนไม่รู้
ครับมีหลอดไฟฟังเพลงได้เลยครับ เข้าไปตรงนี้ เข้าไปเมื่อวานนี้
นั่นแหละคือลืมหมดแล้ว
ปิดไฟก่อนก็ได้
ปิดไฟ
ปิดเสียง
คงทั้งซึม
สวัสดีเลเซอร์ สวัสดีเลเซอร์
เรเซอร์ สวัสดีค่ะ
ครับ แสงนวล
แสงนวลค่ะนายท่าน
แสงเหลือง
แสงเหลืองค่ะนายท่าน
แสงไหนเนี่ย
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้
ปาร์ตี้ สวัสดีเลเซอร์
เรเซอร์ สวัสดีค่ะ
แสงนวล
แสงนวลค่ะนายท่าน
แสงเหลือง
แสงเหลืองค่ะนายท่าน
ปาร์ตี้
เริ่มปาร์ตี้ค่ะนายท่าน
เปิดเพลง YouTube
โอเคนายท่าน สว่างน้อย
เปิดเพลง
ไหนวะเมื่อกี้
นี่ครับ มาซื้อของบ้านป๋าแสงได้ฟังเพลง
แถมซื้อหนึ่งแถมวันนี้ผมมีโซลาร์เซลล์ที่สามารถติดตั้งในบ้านได้อ้าวงงงงงปกติโซลาร์เซลล์เขาต้องติด
ครับ ครับ นี่ครับ <laughs> ฟังเพลงเลยครับ ซื้อของซื้อเหล้าซื้อเบียร์ เปิดเพลงให้ฟังแล้วครับ หลอดไฟอัจฉริยะ หาซื้อได้ครับที่โฮมโปร
อำนาจแห่งความคิดถึง ฝังตรึงให้คอยคะนึงรำ
ดูข้างนอกครับ
แม้เพียงวันเดียวไม่
ครับ ออกมาแบบสวยงามเลยครับ ตรงหน้าต่าง อันนี้เป็นบานซิลโก้ครับ บานประทุ้ง เป็นบานเลื่อนครับสำเร็จเลยครับ งบประมาณไม่เยอะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ผมช่างเอกนิวัฒน์ หรือช่อง เขยอำนาจ ช่อง YouTube เขยอำนาจครับ
ไม่ว่างเว้น จะดง เปิดตรงหัวใจ หวั่นไหว นั่งคิดนอนฝัน การงานก็ทำไม่ได้
นี่
คิดถึงเธอมากไป
ครับเปิด บ้านประทุ้งครับเปิดออกมาสวยงามครับแล้ว
ถึงไกลห่างกันแค่ไหน
ห้องน้ำครับ
ฉันอยู่ใกล้ เธอเสมอ นับวันคอยเฝ้าคอยมองเมื่อ เพ้อกังวล คิดถึงเธอจนแท
ครับบานประทุ้งเปิดเลย ฝากติดตามช่องเขยอำนาจด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องเขยอำนาจนะครับ จะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับ บางครั้งก็ถ่ายคลิปทำงาน บางครั้งก็ถ่ายคลิปอาหารครับ หลายหลากหลากสไตล์ครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับเขยอำนาจครับ
ครับ
ช่างเอกนิวัฒน์199ครับ ถ้าเข้ามากดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ ให้รวยๆให้อยู่ รวยๆกันทุกคนครับ มีเงินเป็นหมื่นแสนหมื่นล้านนะครับ วันนี้หน่อยป๊า
สวัสดีครับ
ครับผม ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ก็มาเลยนะครับ พัฒนาชนบท3กลางซอย
โอ้ย
ซอยชุมชนรักสามัคคี ครับผม โอเคครับ จบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ